Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือนวัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
สวัสดีสวัสดีแฟนๆบ้านดูบอลพบกันอีกเช่นเคยกับช่องบ้านดูบอลก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้แอดได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆให้แฟนๆบ้านดูบอลได้รับชมกันหน่อยนะคะ วันนี้บ้านดูบอลมีอะไรมานำเสนอ นั่นก็คือ กลับมาหาพ่อพร้อมอ้าแขนรับคูตินโญ่สู่เลสเตอร์ไปดูกันเลยจ้า เป็นประเด็นร้อนอีกครั้งสำหรับข่าวเลสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้เป็นสโมสรที่ให้ความสนใจ ที่อยากจะได้ตัวนักเตะคูตินโญ่มาร่วมสโมสรในฤดูกาลนี้อย่างมาก โดยนายใหญ่ แบรนแดน ร็อดเจอร์เขามองว่าคูตินโญ่เป็นนักเตะที่น่าจะช่วยให้ทีมเขาได้อย่างดีแน่นอน ถ้าได้ตัวมาอยู่ร่วมกับทีมเลสเตอร์ แต่ตอนนั้น คือสิ่งที่ยากมากเพราะเลสเตอร์ก็ต้องยอมสู้กับสโมสรใหญ่ๆหลายๆสโมสรอย่างเช่น เชลซี แมนยู อาร์เซนอล สเปอร์ ที่ต้องการตัวนักเตะคูตินโญ่อยู่เหมือนกัน ซึ่งต่างจากสโมสรก็ต้องแข่งกัน ว่าใครจะได้ตัวคูตินโญ่มาร่วมทีมด้วย แต่ด้วยแบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์อาจจะมีสิทธิ์มากกว่า เพราะว่าเคยร่วมงานกันมาก่อน อาจจะคุยกันง่าย แต่ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อ แบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยว่า เขาเริ่มสนใจในตัวคูตินโญ่มาตั้งแต่อายุ 14 ปี และเขาพยายามตามจีบมาตลอดเวลา ตั้งแต่เขายังเป็นโค้ชเยาวชนให้กับเชลซี แต่สุดท้ายนั้นก็มาได้ร่วมงานกันที่ลิเวอร์พูล ย้อนกลับไปตอนที่บีล็อกยังทำงานเป็นโค้ชเยาวชนให้กับเชลซี เขาก็ได้ไปถูกตาต้องใจกับเด็กบราซิลรายหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือคูตินโญ่นั่นเอง โดยนายใหญ่ของเลสเตอร์ก็พยายามตามจีบมาตลอดจนเจ้าตัวอายุได้ 19 ปี แต่ว่าคูตินโญ่อยากย้ายไปสโมสรอินเตอร์มากกว่า ก่อนที่สุดท้ายแล้วทั้งคู่จะได้มาร่วมงานกันที่ลิเวอร์พูล และกุนซือใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ได้กล่าวว่า เขาบอกตรงๆเลยว่าผมรู้จักคูตินโญ่มาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 14 ปี ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังเป็นโค้ชให้กับเชลซีอยู่เลย เราก็พยายามที่จะเซ็นสัญญากับเขามาเรื่อยๆ แต่เพื่อให้เรามีผลบอลที่ดีขึ้น แต่ทุกอย่างก็ไม่เกิดขึ้นตามที่เราคาดหวัง พอเขาได้อายุ 19 ปี เราก็พยายามกันอีกรอบ แต่เขาเลือกแล้วว่าอยากไปอยู่อินเตอร์มิลานมากกว่าอยู่กับเรา แล้วผมเองก็เลือกไปทำงานตามสายงานของผมเช่นกัน ก่อนที่เราจะมาบรรจบกันที่ลิเวอร์พูล ก่อนหน้านั้นผมเคยได้ยินบางคนพูดว่าคูตินโญ่ไม่สามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ แต่ผลบอลงานที่เขาทำไว้กับลิเวอร์พูลสิ เราไม่น่ามีอะไรข้องใจอีกแล้ว ซึ่งสุดท้ายแล้ว คูตินโญ่จะจบแบบไหนจะได้มาอยู่กับนายใหญ่แบบเลสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าเราก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปว่าเขาจะตกลงยังไงต่อ และติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ที่ช่องบ้านดูบอลหรือแฟนเพจบ้านดูบอล เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับนักฟุตบอล เกี่ยวกับตารางฟุตบอล โปรแกรมฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์บอลก่อนแข่ง หรือจะเป็นนักเตะย้ายสโมสร และช่วงนี้เป็นนักเตะที่มีเรื่องราวย้ายสโมสรเยอะมาก เพราะเราก็เอามาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ได้ทุกเวลาและรอติดตามชมได้นะคะ ช่องบ้านดูบอลนะคะ อย่าลืมนะคะ และก่อนที่จะจบกันไปนะคะ ขอฝากไว้หน่อยนะคะสำหรับแฟนๆบอลท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเล่นหรือสมัครสมาชิกบอลบาคาร่าสล็อตนะคะ และเกมอีกมากมายนะคะ มีให้เลือกเล่นนะคะ ทางแอดขอแนะนำนะคะ เว็บ UFABET 168 นะคะ เป็นเว็บที่รวมกีฬาทุกชนิดมาอยู่ในที่เดียวกันนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นคาสิโนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ หรือว่าการเงินมั่นคงและปลอดภัยมากนะคะ เว็บนี้เว็บ UFABET 168 นะคะ ระบบเขาฝากถอน auto นะคะ มีครบจบในเว็บเดียวนะคะ ฝากถอนภายใน 1-3 นาทีนะคะ บริการเป็นกันเองนะคะ ถ้าชอบเล่นบอลต้องเว็บ UFABET 168 นะคะ เว็บเขาจ่ายราคาน้ำบอลที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะคะ ได้ค่าคอมคืนตอนนั้นเลยนะคะ ถ้าเล่นนะคะ แทงบอลสเต็ปง่ายๆนะคะ มีเงิน 10 บาทก็แทงสเต็ปได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินหลักเยอะนะคะ มี 10 บาทก็แทงได้นะคะ 10 บาทก็สเต็ปแตกได้นะคะ เพียงแค่ 2 คู่ก็เล่นได้นะคะ แทงได้สูงสุดถึง 12 คู่นะคะ และใครที่ชอบเล่นคาสิโนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อตมวยแล้วก็หวยนะคะ มีหมดนะคะ มีครบจบในเว็บเดียวนะคะ สมัครสมาชิกใหม่นะ เริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ ไม่งั้นก็สมัคร 100 บาทก็ได้นะ หรือว่า 300 บาทก็ได้นะคะ แล้วแต่เงินในกระเป๋านะคะ สมัครง่ายๆนะคะ ภายใน 1-3 นาทีนะคะ รับยุทธภายใน 1-3 นาทีนะคะ ถ้าสนใจอยากสมัครด้วยตัวเองนะคะ คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกแล้วกรอกข้อมูลได้เลยนะคะ รับยุทธนะคะ ภายใน 1-3 นาทีง่ายๆง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกแล้วนะคะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะ หรือว่าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ว่าอยากสมัครอะไรนะคะ สามารถแอดไปที่ LINE @mukda168 นะคะ หรือไม่งั้นก็คลิกที่ลิงก์นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะคะ ฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นบาคาร่านะคะ สนใจนะคะ ฝากเว็บ UFABET 168 ไว้หน่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมในวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้ติดตามใหม่ได้ในวิดีโอหน้านะคะ ว่าเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับนักฟุตบอลท่านไหนนะคะ เกี่ยวกับโปรแกรมบอลอะไรหรือว่า ไฮไลท์บอลอันไหนคู่ไหนนะคะ รอติดตามได้นะคะ บ้านดูบอลนะคะ ขอบคุณค่ะ